โรงเรียนบ้านแก่งระเบิด ตั้งอยู่เลขที่ 44 หมู่ 4 ตำบลวังกระแจะ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีพื้นที่บริการหมู่ 4 บ้านแก่งระเบิด และหมู่ 8 บ้านบ้องตี้ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายอลงกรณ์ แทนออมทอง คณะครูและบุคลากรมีจำนวนทั้งหมด 14 คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู 10 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ธุรการ 1 คน และนักการ 1 คน ปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 180 คน การประเมินการประกันคุณภาพภายนอกระดับการศึกษาปฐมวัย 1.1 เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย การเจริญเติบโตตามวัย และสุขนิสัยที่ดีในการดูแลสุขภาพตนเองตามวัย 1.2 เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้ และสร้างสรรค์ เด็กบอกเกี่ยวกับตัวเด็ก บุคคล สถานที่ แวดล้อม ธรรมชาติ และสิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กได้สมวัย เด็กมีพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์ สามารถสังเกต จำแนก และเปรียบเทียบจำนวนมิติสัมพันธ์ได้สมวัย เด็กสามารถคิดอย่างมีเหตุผล แก้ปัญหาได้สมวัย เด็กมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ที่แสดงออกได้สมวัย 1.3 เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร เด็กมีทักษะการวาด การขีดเขียนตามลำดับขั้นตอนพัฒนาการสมวัย นำไปสู่การขีดเขียนคำที่คุ้นเคยและสนใจ เด็กมีทักษะในการดูภาพสัญลักษณ์ การใช้หนังสือ รู้จักตัวอักษร 1.4 เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ เด็กแสดงความรู้สึกเข้าใจความต้องการของตนเองในการเล่น การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ 1.5 เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม เด็กมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างสมวัย และแสดงออกถึงการยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล เด็กมีความเมตตา กรุณา มีวินัย ซื่อสัตย์ รับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา มีการประชุมวางแผนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีและแผนพัฒนา เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาที่พบ รวมทั้งจุดอ่อน จุดแข็งในสถานศึกษา 2.2 กลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษา คุณครูและบุคลากรทางการศึกษา ไปดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับสถานศึกษาอื่นๆ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมธรรมาภิบาล มีการจัดประชุมด้านวิชาการ โดยผู้บริหารสถานศึกษาได้ดำเนินการให้ความรู้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาอยู่อย่างต่อเนื่อง 2.4 การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา จัดประชุมวางแผนงานเพื่อนำมาพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อไปสู่การปฏิบัติงานให้มีคุณภาพมากขึ้น 2.5 การนิเทศครูและการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ มีการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ 2.6 การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ จัดทำสื่อการสอนเพื่อเชื่อมโยงกับประสบการณ์การเรียนรู้ รวมทั้งการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนการสอนเพื่อเพิ่มความหลากหลาย 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ที่เด็กสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารที่หลังคาชำรุดเนื่องจากเกิดพายุฝน การติดตั้งสายไฟฟ้าเส้นกับถังน้ำดื่มให้นักเรียน การจัดทำประกันอุบัติเหตุหมู่ การจัดทำรั้วกั้นเพื่อความปลอดภัยเบื้องต้น และการฉีดพ่นยุงลาย จากหน่วยงาน อบต. เข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือ 2.9 กระบวนการเฝ้าระวังการคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ มีการคัดกรองนักเรียนเบื้องต้นโดยครูไปเยี่ยมบ้านนักเรียนแบบลงพื้นที่ทุกคน เพื่อเก็บข้อมูลมาใช้ในการช่วยเหลือนักเรียนต่อไป 2.10 การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มีการสร้างเครือข่ายกับผู้ปกครอง โดยจัดประชุมผู้ปกครองประจำทุกภาคเรียน มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย 3.1 หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ประเมินการใช้หลักสูตร และจัดทำแผนงานการจัดประสบการณ์ 3.2 การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะพึงประสงค์ ครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นการพัฒนาเด็กแบบองค์รวมเน้นทั้ง 4 ด้าน เพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้และพัฒนาอย่างเป็นธรรมชาติ 3.3 ครูประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบ มีการประเมินพัฒนาการเด็กเป็นรายด้านรายบุคคล การประเมินการประกันคุณภาพภายนอกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ปัญหา และการดำรงชีวิต 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ครบ 8 ประการ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงมีจิตสำนึกที่ถูกต้องต่อตนเองและส่วนรวม 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านกระบวนการคิด ตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถประเมินการเรียนรู้ของตนเองได้ มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งภายในภายนอก มีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษาที่สะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา 2.2 นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ กำหนดนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา มีการบริหารอย่างมีส่วนร่วมระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สามารถวัดความสำเร็จได้ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการและบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจและความร่วมมือของครูและบุคลากรทางการศึกษาในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ
ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายตามหลักกิจการบริหารบ้านเมืองที่ดี มีการริเริ่มพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ประกอบด้วยด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ยึดหลักธรรมาภิบาลตามกรอบโรงเรียนสุจริต 2. การบริหารกิจการนักเรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมและพัฒนากิจการผู้เรียน โดยประสานเครือข่ายผู้ปกครอง จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามประเมินผล และนำผลไปปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 3. การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูและบุคลากร มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ประกอบด้วย การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การแก้ปัญหานักเรียน การส่งเสริมนักเรียน และการส่งต่อนักเรียน ตลอดทั้งปี โดยมีการบันทึกในโปรแกรมสำเร็จ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 1. การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร กลยุทธ์ที่ 1 พัฒนาจัดการศึกษาตามมาตรฐานบนพื้นฐานความพอเพียง กลยุทธ์ที่ 2 พัฒนากระบวนการบริหาร และการจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา กลยุทธ์ที่ 3 พัฒนาการจัดกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 2. การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้รูปแบบบริหารสถานศึกษาที่เน้นเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์บวกทิศ 6 ทิศเบื้องบนคือพระสงฆ์ ทิศเบื้องขวาคือคณะกรรมการสถานศึกษา ทิศเบื้องซ้ายคือเครือข่ายโรงเรียนสมาคมผู้บริหาร ทิศเบื้องหน้าคือครูและบุคลากร ทิศเบื้องหลังคือเครือข่ายผู้ปกครอง ผู้มีส่วนช่วยประสาน ทิศเบื้องล่างคือลูกจ้างธุรการโรงเรียนครูพี่เลี้ยง ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 1. การสร้างพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ประกอบด้วย คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชน และเครือข่าย 2. การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา การให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น วิธีดำเนินการ 1. การวางแผน แผนประกอบด้วย ข้อมูลสารสนเทศ แผนการนิเทศ โครงการนิเทศ 2. ปฏิบัติตามแผนดู ประกอบด้วยพัฒนาคู่มือประกันคุณภาพภายใน พัฒนาเครื่องมือนิเทศติดตามภายใน 3. การตรวจสอบและประเมินผลเช็ค ประกอบด้วยพัฒนาคู่มือระบบประกันคุณภาพภายใน พัฒนาเครื่องมือนิเทศติดตามภายใน 4. ปรับปรุง action ประกอบด้วยรายงานผลการนิเทศ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำแผนงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนงานในการพัฒนาความรู้ ทักษะวิชาชีพ การจัดการความเสี่ยง ความปลอดภัย 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีการนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงาน นำผลการประเมินการปฏิบัติงานไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ และช่วยเหลือแนะนำส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพของครู 2.6 การใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา สถานศึกษามีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่อ อุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรทางการศึกษา 2.7 การจัดสภาพแวดล้อม อาคาร สถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ สถานศึกษามีอาคาร สถานที่ สภาพแวดล้อม พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ สถานศึกษามีการจัดสวัสดิการโภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำถูกลักษณะ จัดสวัสดิภาพสำหรับผู้เรียน ตรวจติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย
ห้องน้ำของเรา สะอาดปลอดภัย ได้มาตรฐาน 5 ส สะอาด สะดวก สบาย สวยงาม ถูกสุขลักษณะค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
2.9 ระบบและกระบวนการการช่วยเหลือผู้เรียน สถานศึกษามีระบบฐานข้อมูลนักเรียนรายบุคคล นำผลจากการดูแลช่วยเหลือมาวิเคราะห์ในรูปแบบโปรแกรมสำเร็จรูปที่สถานศึกษาพัฒนาขึ้น 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีฐานข้อมูล มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้ สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาและการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สถานศึกษาออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาและแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทสถานที่และท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูจัดการเรียนรู้เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการมีส่วนร่วมของนักเรียน ผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีระบบสารสนเทศเพื่อกำกับติดตาม วัดผล และประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคล ผลงานเกียรติบัตร เกียรติบัตรการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ระดับ AA เกียรติบัตรการเข้าร่วมการจัดนิทรรศการโครงการมหกรรมอาชีพ เกียรติบัตรโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว เกียรติบัตรเข้าร่วมงานวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า กาบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปี 2567 ถึง 2571 โล่เกียรติคุณ Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ Active Learning เกียรติบัตรโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข
โรงเรียนบ้านแก่งระเบิด ขอขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ